โอเคครับ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะอยู่ผมแน็กนะฮะโอเค วันนี้ผมมาอยู่ในตัวครีเอทีฟของผมนะ ก็วันนี้มาอยู่ <laughs> คือมาสร้างตรงนี้ตรงผมมาสร้างอะไรเล่นๆ ไม่มีอะไรทำอะไร นึกถึงคลิปของรูวี่คุงนะครับ ไปดูจำได้ว่าตอนเด็กๆเคยดูคลิปพี่รูวี่นานแล้ว แต่ก็นึกว่าได้ว่าเขาทำอะไร แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเขาทำอะไรมั่งนะอะไรวะเนี่ยหนูค้าซอมบี้นะ ก็เลยลองมาสร้างดูนะ ก็ไม่ได้ย้อนกลับไปดูเหมือนกันว่าเขาสร้างอะไรมั่ง แต่ว่าผมก็ลองเดาๆดูว่าเขาทำอะไรนะ แล้วก็นี่ก็สร้างมานะฮะ แล้วก็พอสร้างเสร็จปุ๊บก็เล่นๆอยู่ได้สักพักหนึ่ง <laughs> แอดมินบอกให้ลบนะครับ นี่ในบ้านเขา แอดมินบอกว่าทำเสร็จให้ลบ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาบอกเดี๋ยวให้ลบกัน <laughs> ขออัดคลิปทิ้งไว้เป็นที่ระลึกหน่อยแล้วกันนะว่าเคยสร้างมันนะครับ ก็โอเค <laughs> เฮ้ย creeper เฮ้ย ได้หัวด้วยนะครับ ก็มาดูกันว่าไอ้เครื่องพวกนี้คือเครื่องอะไรกันบ้างนะเอ้ยมานี่ มาเลย อันแรกนะ ขอสแปมมันไป ปั๊บปั๊บบอกนะว่าอันนี้เป็นเครื่องที่เครื่องสุดซาดิสนะฮะ ก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมาแกล้งพวกนี่นะฮะ ก็นึกถึงคลิปพี่เขาเลยมาแกล้งเขามั่งว่าเขาทำอะไรมั่งนะ หนึ่ง สอง สาม อือ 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 เอ้ย อึบ เอ้ย เอ้ย อือ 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 ไม่ให้ตาย ไม่ให้ตาย <laughs> รวมเป็นก้อนแล้ว เนี่ยมันกระจายออกแล้วมันก็รวมแบะเป็นก้อนเดียว แล้วมันก็กระจายใหม่ เอ้ย เออ เอาตาย มา เอ้ย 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 ตายซะ <laughs> นะ ขอมาเล่นอีกสักรอบหนึ่งอัดคลิปที่ระลึกไว้สักหน่อยนะฮะ ก่อนที่แอดมินเขาจะบอกให้ลบนะฮะ ก็ขอทำหน่อย อันนี้เป็นเครื่องยิงนะครับ อุ้ย ออกไป มันตีผมปะวะ ไม่ตี เอ้ย บอดี้การ์ดออกไปก่อน ยามบ้านแอดมินเนี่ยนะฮะ โอเค ก็เอาเวลเจอร์เข้าไป เอ้า แล้วเข้าไปนั่งเองทำไมวะเนี่ย อ๋อ เข้ามาแล้วนะฮะ โอเค ไปกันเลย ไป อึบ อึ เออ โอ้ย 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 เอา เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย เอา ไปละ เฮ้ย น่า เรียบร้อย ไม่ อย่า อือ ฮึ โอ้ย โอ้ย แหละตาย นะฮะ <laughs> ซึ่งวงจรก็เป็นอย่างนี้นะเขาใช้วงจร hopper แทนนะครับ มาต่อไปเล่นอะไรดี อันนี้ดีกว่านะ อันนี้เป็นที่ฆ่าวิลเลเจอร์นะ เป็นวงจรน้ำนะน้ำลาวาไปเลย เข้าไปดิ เข้าล้างไป ว้าว อ้าวมันตายซะก่อนนะวันนี้เป็นลาวาบาลาวา อ่ะไม่อีกตัวนึง มันตายเร็วเกินไปนะ อึ๊บ เอามีเด้งออกมาด้วยเหรอ เด้งออกมา เอาเด้งมาอยู่บ่อนี้ ปะโถมีเด้งกลับซะด้วย โอเค ไปอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่บ่อเดียวกันแหละฮะเข้าไป ไปบ่อน้ำซะ บ่อน้ำก็ไม่มีอะไรมากเข้าไปจมน้ำตายนะครับ เอาหายไปไหนวะ เอ้า เฮ้ย เอ้า อ๋อโธ่ ตกใจหมดนึกว่าแบบโหโดนอะไรโดนผีหลอก <laughs> วิลเลเจอร์หาย โอ้โถเอ้ยเอาไปเอาไป เข้าไปอันนี้เป็นลาวาดีกว่า เข้าไปดี อุ้ย เออ ไปเลย เอาอย่างนี้อะไรเนี่ย <laughs> มาดู กับข้าวกับข้าว กับข้าว โอ้ยหัวโขกจนตายโหน่าสงสาร แหมคนอื่นเขา จมน้ำตายไอ้นี่เปะเปะเปะจนตายโอ้โห อันนี้นะฮะ มันนี้เป็น เครื่องเขาเรียกว่า NPC บินได้นะเราจะพาเขาไปบินรอบโลกกัน ไป เลย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เอ้ย ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งดีกว่า เข้าไปเอาเข้าไปดิเรียบร้อย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเอา ฮะ บัดโถ ยุ่งยากจริงไม่ได้เจอพวกนี้สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ดูนี่เนี่ย วันว่างๆของผมนะ ร้อย ไปเลย มอง หัว จมูกแบนหมดแล้วน่ะ แหละตายเอ้าหน้าบอดี้การ์ดของแอดมินเขาโหดนะครับ เอาวันนี้ดีกว่านี้ดีกว่า เอาวันนี้ดีกว่า เอ๊ะ <laughs> ไปเลย เอา เอา อะไรแล้วนี่ โอเค ไหวไหมเนี่ย โอเค โอเคได้ละได้ละ นะครับ ไปกันเลย เอ้าวิ่งไปไหน เอ้ย เข้าไป เข้าไป <laughs> เอ้ย ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บผมหมุนหมุน เรียบร้อยตาย เฮ้ย ตีมัน <laughs> โอ้ไม่ได้เจอปวนเปี้ยนเยอะมากอะ ตายซะ ตายซะตายอุ้ยอะไรอะ <laughs> เจอเฮด What the fuck เฮ้ย <laughs> หัวไม่ได้เจอ หัวไม่ได้เจอพระเจ้า บริการหน่วยข้าซอมบี้ เว้ เว้กูคือวิลเลเจอร์นะเว้ยข้าคือวิลเลเจอร์วิลเลเจอร์นายทำอะไรครับนายทำอะไรฉันไม่ได้ฉันคือพวกเดียวกันได้ <laughs> สุดยอดเอาดีกว่าอันนี้แหละเอ้า มีงี้ด้วย แต่มัน <laughs> เหมือนคนแก่เลย โอ้ เหมือนพวกคนแก่ที่มันแบบผมขาวๆอย่างเงี้ยหน้าเหี่ยวๆ มานี่ ฉันจะปกป้องนายเองรู้เปล่า โอ้ไม่ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ข้าเป็นบอดี้การ์ดของที่นี่ พวกนี้คือลูกสมุนของข้า <laughs> มาดูต่อไปดีกว่า <laughs> นี่ เอ้ยโอ้ยกระตุก กระตุกเขาเรียกว่าบ่อพิฆาตนะฮะ บ่อนรกนั่นเองลงไปเลย ลงไปเลย นี่คือทางปลอดภัยของนายรู้ไหม ที่เนี่ยปลอดภัยสุดแล้วลงไป มันมีหัวสไลด์ไปมา เนี่ยกับลูกโบลิ่ง อีเอะเอะอะเอะเอะโอ้ ตายซะละ ไม่มีอะไรทำเลย เล่นนี่ดีกว่า นี่เขาเรียกว่า ไอเทมสุดยอด ลาวานั่นเองนะลาวาเป็นอะไรที่ ให้ความสุขขั้นสูงสุดในการฆ่าคนนะครับ เพราะมันก็สามารถฆ่าเราอย่างมีความสุขเหมือนกันนะลาวาเป็นอุปกรณ์ที่ร้ายแรงที่สุด ในการปลดปลิดชีวิต ผู้เล่นแล้วนะครับ เราจะมาปลิดชีวิตผู้เล่นคนนี้กันนะครับ เฮ้ยใครมา <laughs> นั่นแอดมินมา ไม่เป็นไรครับเขาไม่ว่าผมครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องจัดการลบมันทิ้งอยู่ดีนะครับไม่ต้องห่วงครับแอดมิน มา มันวางยังไงวะเนี่ย อ้าวกำ ลองตัวอื่นก็ได้วะ มีตัวไหนทำอย่างนี้ได้มั่ง นี่ไงมันไม่ดันกัน <laughs> กองทัพ creeper พวกนี้ <laughs> มันจะต้องกลายเป็นวงกลม <laughs> กี่ตัวแล้ววะเนี่ยอ๋อ ดู <laughs> โอ้ยแหลกแหลก <laughs> มันเป็นก้อนกลมแล้วอ่ะ เหมือนไอติมเลย ว้า เอา เฮ้ยมันรอด <laughs> เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อลาวามันไม่ไหล มันรอด creeper รอด ออกไป ตาย เรียบร้อยแล้วอุดอันนี้ก่อนนะฮะ อยากรู้ตัวอื่นมันจะน่ากลัวป่ะ มันมีตัวไหนอีกวะที่สามารถที่คิดว่ารวมแล้วมันจะหน้าตาแปลกๆ มันมีตัวไหนอีกไหมที่รวมแล้วหน้าตาจะแปลกๆ อ๋อ นี่ไง เอาดิ มันจะดูมันจะหน้าตาเป็นไงนะ ก่อนที่มันจะตายนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งตายก่อน โอ้ย นวด นวด โอ้โห UFO UFO พระเจ้า ลงมาเลย โอ้โห ถ่ายรูปก่อนเลย อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โห เดือด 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 กระจัดกระจาย อ๋อ ตาย นะครับ เดี๋ยวผมขอจัดการเก็บอะไรพวกนี้เรียบร้อยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมวันนี้ ไม่มีอะไรทำเฉยๆ นะ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย